บอกเลยว่าโคตรขลังโคตรอันตรายดูดิโคตรเท่อะทุกคนโอ้โหไม้เท้าโคตรเท่ครับทุกคนคือแบบมีแต่ขวานแบบงงงงงๆทำอะไรไม่ได้เลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยทุกคน เอ้าแล้วเดฟตายแล้วเอาอัปเดตใหม่มาแล้วครับทุกคนนี่เลยฮาโลวีนอ๋อยังไม่มาอันนี้ยังไม่มานะครับฮาโลวีนเนี่ยเขาบอกว่าจะมาในอัปเดตนะครับแต่ว่าอัปเดตนี้นะครับเขาเอาคลาสใหม่มาลงทั้งสี่คลาสเลยนะทุกคนอ๋อไม่ไม่ใช่สี่ทุกคนสามคลาสนะครับจริงๆมันมีคลาสอีกคลาสหนึ่งก็คือคลาส Zookeeper นะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้รีวิวไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำแต่ว่าอัปเดตนี้นะครับมันมีมาเพิ่มนะครับสามคลาสนะครับนั่นก็คือ Undead หนึ่งแล้วก็ Beastmaster หนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งผมซื้อมาแล้วนะครับนั่นก็คือ Necromancer นะครับอีกหนึ่งนะครับนี่จัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าโคตรขลังโคตรอันตรายดูดิโคตรเท่อะทุกคนโอ้โห ส่วนราคานะครับมันจะอยู่ที่หกร้อยเพชรนะครับทุกคนนะใครอยากจัดนะครับก็ไปจัดกันได้เลยส่วนใครยังไม่มีเพชรนะครับเพชรมันน้อยซะเหลือเกินหายากใช่ไหมไปโฆษณาก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะได้เพชรนะครับมาซื้ออาชีพใหม่ๆพวกนี้นะครับหรืออาชีพนี้หรืออาชีพนี้หรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเกมนี้มันฟาร์มเพชรยากซะเหลือเกินใช่ไหมครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรหัสไก่นะครับได้ที่ Choya Ch ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือกดที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะราคาย่อมเยานะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ Choya Ch ร้านของพี่เองนะครับน้องๆไม่โกงแน่นอนส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว Necromancer กันนะครับผมเจ้า Necromancer นะครับจะเกิดมาพร้อมกับ Cultist Staff หนึ่งอันความสามารถในเลเวลที่หนึ่งนะครับอันแรกเลยเราจะสามารถรวบรวมวิญญาณจากพวก cultist ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังใช้วิญญาณเพื่อ summon cultist ออกมาได้ด้วยและเราสามารถเรียกออกมาได้ทั้งหมดนะครับหกตัวเลยในเลเวลที่สองนะครับจะช่วยให้พวก cultist ของเรานะครับมี damage มากขึ้นเลเวลที่สามเนี่ยยิ่งเรามี cultist มากเท่าไหร่ก็จะทำให้ vision ตอนกลางคืนเราเนี่ยมองเห็นได้ไกลมากขึ้นนะครับผมอ่ะทั้งสามเลเวลนะครับก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเริ่มเกมมานะครับนี่เขาเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่ด้วยครับทุกคนเห็นไหมนี่ข้างล่างนะครับเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับทำให้แบบใช้ง่ายขึ้นอะไรขึ้นเนาะเริ่มเกมมาโอ้โหไม้เท้าโคตรเท่ครับทุกคนดูดิไม้เท้าอย่างเท่เล่นดูแลสัญลักษณ์เลยครับสัญลักษณ์ก็โคตรเท่นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับสิ่งที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือเราต้องไปหา cultist นะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าต้นเกมเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนเหมือนเริ่มเกมมาแบบปกติอะคือทำอะไรไม่ได้เลยอะคือแบบมีแต่ขวานแบบงงงงงๆทำอะไรไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวผมขอหาอาวุธแล้วก็เอาถ่านมาใส่ก่อนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มนะครับได้ปูนได้ปืนได้ยาได้เกราะอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอประมาณเนาะเราไม่ต้องหาให้เต็มขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะยาวโอเคแล้วข้างหน้าเรานะครับก็เป็นรังของ cultist นะครับเดี๋ยวผมจะทำการบุกทะลวงอย่างไม่หยุดยั้งเริ่มที่ไอหมอนี่ก่อนเลยหัวเหลืองๆแหลมๆโบ๊ะเอ้ยแล้วข้างหลังผมโดนผมโดนเข้าหลังแย่แล้ว โบ๊ะนี่ตัวแรกนะครับนี่ให้มันมีวิญญาณอยู่ทุกคน ปึ๊บ โอ้ ใช้สาม soul เหรอแล้วแล้วแล้วตอนนี้ฉันมีอยู่เท่าไหร่อ่ะมาดูยังไงอ่ะไม่เห็นมีขึ้นเลยไม่เห็นมีขึ้นเลยโอ้มีอยู่เท่าไหร่อ่ะไอหมอนี่ต่อไปตัวต่อไปเลยต้องฆ่าสามตัวเหรอนี่ไงก็สาม soul แล้วเนี่ย สาม soul แล้วเราปลุกไอหัวเหลืองไอนี้แล้วกัน ยังไงอ่ะ ไหนอ่ะ เอ้ายังไงอ่ะมันใช้ยังไงวะทุกคนเริ่มงงแล้ว โอเคอ๋อนี่ไงปลุกขึ้นมาแล้วเดฟ ไปลูก let's go สู้มัน เอา เอาไหนล่ะแล้วมันวิ่งตามเราไปไม่เอ้ยจัดการมันสิสู้ โอ้ยผมจะตาย ผมจะตายแล้ว ว่าไปแล้ว เดฟ นายทำอะไรอยู่วะ เดฟ ผมเห็นไหมผม ผมเห็นเดฟยืนอยู่ข้างล่างเดฟมันทำอะไรอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยทุกคน เอ้าแล้วเดฟตายแล้วเอ้า อะไรของ อะไรของเขาทำไมตายง่ายจังเลย โอเคเดี๋ยวผมกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับทุกคนอุ้ยอันนี้มีธนาคารมาใหม่ด้วยทุกคนแต่แป๊บนึงนะผมขอลองคาถาก่อนเฮ้ยนี่ไงได้อีกตัวครับผมนี่เก็บเลยนะครับเราต้องหาอีกหนึ่งตัวครับทุกคนน่าจะอยู่ด้านบนไหมด้านบนน่าจะมีโอเคแล้วเราก็ใช้คาถา อ่า ตอนนี้เราน่าจะมีสามแล้วแล้วเราก็ปลุก มับ เฮ้ยนี่ไงสกอตนายเป็นพวกของเราแล้วสกอตเมื่อกี้เดฟมันแบบ <laughs> มันแบบไร้ประโยชน์มากเลยไอเนี่ยไอหมอเนี่ย นายเห็นไหมสกอตนายเห็นไหมว่าไอหมอเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากอย่าทำอย่างนี้นะโอเคไหมเฮ้ยพอดีเลยเคอร์ติสบุกไป ตามมาสกอตรีบวิ่งสิโอ้โหสกอตช้ามากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันบ้านกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกอตจะช่วยอะไรเราได้บ้าง เอาสกอตจัดการสกอตสกอตสกอตนายไหวไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งเอ้ยเอ้ยสกอตกระโดดก็สูง โอ้โหกากมากทุกคนดูดิสกอตกากมากเลยอ่ะหนึ่งหนึ่งแพ้ด้วยอ่ะทุกคนคือหนึ่งหนึ่งแพ้ด้วยอ่ะไม่ไหวนะอย่างเงี้ยโอ้โหอุตส่าห์ไว้ใจสกอตเอ้ยเฮ้ย <laughs> ทุกคน มีหลุมป้ายมีป้ายหลุมศพด้วย มีป้ายหลุมศพด้วยอ่ะ พึ่งอาชีพให้ได้ไหม โอ้โห อาร์ ไอ พี สกอต อยากไปอย่างสงบเอาเอาตรงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โกงมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะทุกคนต้นต้นเกมนี่คือเล่นยากเลยเพราะว่าต้นเกมเนี่ยแบบเหมือนเราแบบไม่มีอะไรเลยครับทุกคนคาถานี้ทำ damage ก็ไม่ได้เออคือคือต้องไปดูหลังๆครับว่าแบบเอ้ยถ้าเรามีหกตัวเออมันจะดีขึ้นไหมมันจะแรงขึ้นไหมอะไรอย่างนั้นเอ้ยแต่ว่าดีนะอัปเดตนี้มีระบบกระเป๋าคุณดูดิเห็นไหมมีระบบกระเป๋าด้วยครับทุกคนเออถือว่าดีนะโอเคผมว่านะเดี๋ยวเราลองเข้า stronghold ดีกว่า นี่ stronghold stronghold เข้าได้พอดีเลยนะครับนี่ stronghold เราจะได้วิญญาณมาเพียบเลยครับทุกคน ถือว่าแจ๋วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับหรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกันมาไปฟาร์มวิญญาณมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้นะครับปลุกสกอตกลับคืนมากลับมาสกอตลูกพ่ออ่ะไปไหนแล้วเอาเอาพอใช้ปุ๊บสกอตหายไปเลยครับทุกคน what สกอตหาย เอ้าใช้กับตัวเดิมไม่ได้เหรอโอ้โหเสียวิญญาณฟรีเลยสามดวงอ่ะลองปลูกพวกนี้ดูปลูกได้ไหมเออปลูกได้อ่าปลูกได้สองโตมาเดี๋ยวเราไปทำงานกันตามมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปบุก stronghold กันนะครับวิญญาณหมดแล้วยังปลูกได้ไหมพวกนี้อุ้ยปลูกได้ครับทุกคนโอเคปลูกได้แค่สามตัวตอนนี้เรามีสามโตเฮ้ยนี่ไงสกอตเรามาแล้วสกอตแล้วทุกคนไปไหนหมดเนี่ยสู้สิสู้สู้ เฮ้ย แล้วยืนดูกันทำไมจัดการมาสิวะ จัดการมา โอ้มันต้องรอผมตีก่อนแหละ อืออ่ะพอใจยังเออสวยแล้วเราก็เก็บวิญญาณมา ข้างในอีกข้างในอีกข้างในก็มี มาลูกพ่อ มาครับ <laughs> ไอ้พวกนี้มันโง่ มันโง่จังโอ้ย บอกปึก วิญญาณไอ้พวกเคอร์ติสมันแบบ โอ้ย หมดคำสิว่าว รู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์ยังไงไม่รู้มันคือมันมันก็เก่งแหละมั้งถ้าแบบเรามีเยอะๆใช่ไหมมันก็คงแรงแต่สู้แบบหกร้อยเพชรอะทุกคนถ้าเราเอาหกร้อยเพชรไปซื้อตัวที่มีปืนพวกแบบไซบอกอะไรอย่างงี้เออยิงโป้งเดียวจบ คือจบเลยนะฮะแล้วเคอร์ติสมันแบบมันไม่ได้เก่งอะทุกคนเคอร์ติสมันกากอะเออถ้าเป็นหมีแมมมอสอะไรเงี้ยเออมันว่าไปอย่างใช่ไหมแบบถ้าเราสามารถแบบ summon แมมมอสได้เออหรือว่าแบบหมีได้นะน่าจะดีหรือจริงๆแล้วเราอาจจะแบบ summon Curtis King ได้หรือเปล่าเอออันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับคือถ้าเราในแผ่นนี้เราจะเจอพวกเคอร์ติสตัวใหญ่ครับผมทุกคนจะมี Curtis King เคอร์ติสตัวใหญ่คือถ้าเราสามารถแบบ summon ได้มันก็จะเก่งนะครับแต่ถ้า summon ไม่ได้นี่ก็คือกากไปเลยนะครับสำหรับผมเนาะเออหกร้อยเพชรก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลย <laughs> แต่เล่นสนุกสนุกเอามันได้ครับเนาะได้คาถาแบบสวยๆเท่ๆนะครับดูติดแกรมดีนะครับ <laughs> ดูก็ลองดูครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลาสนี้นะครับก็ไปลองจัดไปลองเล่นกันดูนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย